สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆชั้นอนุบาล2นะคะสำหรับวันนี้วิชาหรรษาปัญญาทิพย์ เราก็มาเจอกันอีกแล้วก่อนอื่นเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆแล้วเดี๋ยวเรามาเรียน เกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวครูสาวจะให้เด็กๆพูดตามครูสาวก่อนนะคะ บ้านฉัน เป็นครอบครัวใหญ่ ปู่ย่า ตายาย อยู่กันพร้อมหน้า พ่อแม่ลุงป้า น้าอา พี่น้อง อยู่กันพร้อมหน้า พวกเราหรรษามีความสุขกัน อีกครั้งนะคะ บ้านฉันเป็นครอบครัวใหญ่ ปู่ย่าตายายอยู่กันพร้อมหน้า พ่อแม่ลุงป้า น้าอา พี่น้อง อยู่กันพร้อมหน้า พวกเราหรรษามีความสุขกัน เด็กๆคะที่ครอบครัวของเด็กๆมีใครอาศัยอยู่บ้างคะเด็กๆ บางคนมีพ่อมีแม่มีลูกมีพี่ บางครอบครัวก็มีพ่อมีแม่มีปู่มีย่า บางครอบครัวก็มีพ่อมีแม่มีตา มียาย เด็กๆจ๋าเดี๋ยวให้เด็กๆไปหยิบหนังสือ เล่ม บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เด็กๆไปหยิบมาเลยจ้าเดี๋ยวเราจะเรียนไปพร้อมกันนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆหยิบแล้ว เปิดไปหน้าที่ 1เด็กๆดูตามครูไปเลยทีละหน้านะคะเด็กๆเขาบอกว่าสมาชิกในครอบครัวของฉันมีใครบ้าง เด็กๆดู รูปที่1เด็กๆคิดว่าผู้ชายคนนั้นดูตามครูสาวเป็นใครคะเด็กๆ เป็นพ่อให้เด็กๆเขียนคำว่าพ่อลงไป ต่อไป นั่งใกล้ๆคุณพ่อ เป็นใครคะเด็กๆ คุณย่าก็ได้ คุณยายก็ได้ ต่อไป เด็กผู้ชายคนนั้น ให้เด็กๆเขียนว่า ลูก ส่วน ผู้ชายคนที่นั่งข้าง เด็กให้เขียนว่าคุณตาก็ได้คุณปู่ก็ได้ ส่วนผู้หญิงคนที่นั่ง ข้างคุณปู่หรือคุณตาให้เขียนว่าอะไรคะเด็กๆแม่ หน้าต่อไป เด็กๆดู ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว เด็กๆอ่านตาม ปู่ ย่า ตา ยายอีกครั้งค่ะปู่ย่า ตา ยาย บรรทัดต่อไป พ่อ แม่ ลูก พี่ น้อง อันนี้เด็กๆเขียนตามรอยประหน้าต่อไปหน้าที่3สมาชิกในครอบครัวมีหน้าที่อะไรบ้างเด็กๆดู ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพ บุคคลในครอบครัว ไปหาภาพหน้าที่ให้สัมพันธ์กัน พ่อมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆพ่อมีหน้าที่ หาเงิน สั่งสอนลูกให้เป็นคนดีเราก็ลากหาไปที่พ่อทำงานให้เด็กๆลากเองนะคะ ส่วนลูกมีหน้าที่อะไรคะ เรียนหนังสือให้เด็กๆโยงไปหาเองว่าอยู่ตรงไหน ส่วนคุณแม่ คุณแม่ทำงานบ้านก็ได้หรือจะทำงานนอกบ้านก็ได้ได้หมดนะคะให้เด็กๆโยงไป ต่อไปหน้าที่4กิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัว อันนี้เด็กๆทำกับผู้ปกครองเองนะคะว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง ต่อไปหน้าที่5ให้เด็กๆตัดภาพบ้านจากหนังสือพิมพ์หรือนิตยสาร และวาดภาพระบายสีตกแต่งให้สวยงาม อันนี้จะวาดเองก็ได้หรือจะหาภาพ บ้านมาติดก็ได้นะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม คลิปหรรษาปัญญาทิพย์วันนี้ การบ้านทั้งหมด5หน้านะคะเด็กๆหน้าที่1 2 3 4 5เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ